สวัสดีครับ นี่เราจะพามาเก็บเห็ดโคนกันนะครับ สุกมากเลยครับนี่ เยอะแยะเลยครับนี่ ไอ้พกแกงนะครับวันนี้ นี่เพียบเลยครับ นี่พี่ติ๊กนะครับ เก็บมะพร้าวจะเจอเห็ดโคนนะครับ นี่ อร่อยเลยครับมื้อนี้ นี่ครับเพียบเลยเพียบเลยกำลังออกมาครับ
นี่ไงเห็ด ทีนี้ไปไหนกันเบิดเลยไก่ มันไอ้น้ำมันหมกไว้ เอ้ยต้นอันนี้
เห็ดพึ่งโอ้เห็ดอะไรวะ นี่นะครับเรามา แกงเลียงครับเห็ดโคนนะครับ เมื่อกี้โทรศัพท์กดไม่ได้นะครับ เครื่องปรุงของเราก็มี พริกทุบนะครับกระเทียมทุบ โอ้หอมแดงทุบครับตะไคร้ครับ นี่เจ้าชายของเราครับเห็ดโคนครับ ใส่กระบวมครับ เครื่องหอมครับ มีกะปินะครับ ผงชูรสรสดีครับอันนี้ถนอมอาหารไว้ครับนี่จะแช่ตู้เย็นไว้ครับ ไปกินวันหลังครับเพราะมันเยอะจัดครับ เก็บสองวันก็ได้อยู่ประมาณสองโลกว่าสามโลครับ ฟุกมากเลยครับไม่คิดว่าจะได้กินครับปีนี้ ไปเก็บมะพร้าวหลังบ้านนี่เจอ ขึ้นเต็มเลยครับ เอาเรามาดูกัน ตอนมันสุกนะครับ อีกแป๊บหนึ่งครับ เรามาใส่กะปินะครับให้มันเพิ่มความหอม เราไม่ใส่ปลาร้านะครับ
งัว
ให้มันนัวขึ้นนะครับ แต่บางบางคนเขาใส่ปลาร้านะครับ แต่ผมที่ชนนะครับครัวพี่ติ๊กก็คือ กะปิครับหอมหน่อย นี่ครับดูหน้าตาครับสุกแล้วครับเนี่ย ผมใส่ นางรักนะครับ เลยหอมมากคราวนี้ นี่ครับ
ไม่เคยได้
เอาสุกแล้วผมจะตักใส่จานนะครับตอนนี้ ใส่ถ้วยครับใส่ถ้วย ดูครับ นี่ครับ หอมมากเลยครับ ชิมเดี๋ยวจะจวดให้ดูเลยครับ นี่ครับ โอ้โหรสชาติกลมๆครับ นี่ครับเจ้าชายของเรา ถ้าใครมีใจก็ตามมาครับ ชลบุรีครับชลบุรีครับ นี่ครับ เดือนสิบเอ็ดนะครับแต่ก่อนเคยเก็บแต่เดือนสิบครับ นี่เดือนสิบเอ็ดครับ นี่ครับได้อยู่ประมาณ สองสาม โลแต่ทำกินหลายรอบแล้วครับ เดี๋ยว ยิ่งดี โอเคครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ